นะครับผมแล้วก็
ตอนนี้
นำเงินเนี่ยนะฮะที่บริจาคกันเนี่ยนะครับไปช่วยน้ำท่วมด้วยซึ่งตอนนี้น้องเจไดพิธีกรคู่ผมนะครับอยู่ด้านล่างแล้วนะฮะไปเจอกับน้องเจไดก่อนครับเจไดครับ
ขอบคุณครับพี่แป๊บครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่เวทีฟรีฮักนะครับอยู่ตรงบูธที่ขายเสื้อตรงนี้เลยนะครับบูธแรกนะครับถ้าตรงหน้าเวทีหันหลังมานะครับจะเจอเลยบูธแรกทางซ้ายมือนะครับตอนนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยนะครับอยู่กับน้องปอ เอ เอฟ เจ็ด นะครับขอเสียงหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ สำหรับเวทีตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามีการประมูลนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยเดินขึ้นมาถ้ากอด
ครับผม หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทเอาไปช่วยน้ำท่วมนะครับแล้วก็ค่าจับมือ
ใช่ครับผม ถ้าจับมือยี่สิบบาท
อ่าแต่ครั้งนี้ครับผมจะขอประมูลอะไรที่ อลังการหน่อย
ครับผม
ปอให้ได้มากที่สุดอะไร
ให้ได้มากที่สุดเหรอ
อ่ะอยากได้อะไรมากที่สุดครับข้างล่าง request เข้ามาได้เลยเป็นช่วงนาทีทอง
เอากลับบ้านโอ้
เฮ้ยกลับบ้านโหดไปใจเย็นดิโห
คือต้องแจ้งให้ทราบว่าผมไม่ได้ขายตัว เป็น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 กอดช่วยน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้มากที่สุดอันนี้เป็น
เออ
free hug ใช่ไหมครับผมให้เป็นเป็น
ครับ
free kiss ละกันเป็นเป็นหอมแก้ม
เป็นหอมแก้ม
เป็นหอมแก้ม
หอมแก้มหอมแก้มแค่แค่หอมเดียวเท่านั้นนะครับ
หอมเดียวเท่านั้นครับผมเป็นประมูลหอมแล้วกัน
เอาหรือยังเอาหรือยัง เอาเลยไหม
เริ่มเริ่มเลยก็ได้ครับ
เอาแล้วครับบนเวทีเห็นรูปเราใช่ไหมครับเห็นเห็นขึ้นจออยู่ใช่ไหมครับเอาแล้วครับทุกคนเป็นสักขีพยานนะครับว่าใครจะได้ไปนะครับเริ่มต้นที่เท่าไหร่ดี
ครับผม เท่าไหร่ดีเอา
เอาเท่าไหร่ดี
เอาเท่าเอาเท่าก่อนเมื่อกี้หนึ่งร้อยบาท
โอเค เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทใครอยากหอมน้องปอบ้างครับยกมือเลย
หนึ่งร้อยบาทครับผม ไม่กล้าขึ้นมาลงไปหอมด้านล่างได้นะครับ
อ่ะ เราเพิ่ม option พิเศษให้เดี๋ยวลงไปข้างล่างให้เลยถึงถึงข้างล่างเลย
อ่ะ
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยครับใครให้หนึ่งร้อยครับ
ทำบุญครับสองร้อย
สองร้อยนะครับสองร้อยไปแล้วนะครับเท่าไหร่ครับสามร้อยนะครับ
สามร้อยอ่ะ
เพิ่มทีละร้อยแล้วกันเอาง่ายๆยกมือแล้วเพิ่มทีละร้อย
ครับผม
สามร้อยแล้วตอนนี้
ไหนๆวันนี้ผม
เท่าไหร่เท่าไหร่สี่ร้อย
อ่ะสี่ร้อย
สี่ร้อยแล้ว มีไหม ฮะ
หนึ่งพันหนึ่งพัน
หนึ่งพันบาทกระโดดไปขนาดนี้
ครับผม อันเดี๋ยวขอพูดก่อนไหนๆวันนี้ผมเสียตัวแล้วให้มันมีค่านิดนึงแล้วกัน
อ่ะ
หอมแก้มหอมแก้มนะครับหอมแก้ม
พันหนึ่งร้อย พันหนึ่งร้อยแล้วพันหนึ่งร้อยแล้วนะครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับผม
หอมแก้มปอนะครับออกสื่อครั้งแรกเท่าไหร่พันสอง
พันสองครับ
พันสองนะครับมีใครให้มากกว่าพันสองไหมครับตรงนี้ พันสามนี่คือรวมกันแล้วใครใครหอมเนี่ยอยากรู้จริงๆเลยหรือเอาลงมาแบ่งกันข้างล่าง หนึ่งพันสามครับ
พันสาม
พันสี่
อ่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยแล้วมีกลุ่มอื่นหรือมีใครอีกไหมครับพันห้าแล้วนะครับ
พันห้า อ่ะ
หน้าเวทีอยากร่วมแจมได้นะวิ่งมาตอนนี้ยังทันนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ
มาเรื่อยๆเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทหอมนะครับหอม
อ่าพันหกแล้ว
พันหกครับ
พอเราช่วยกันดูใครให้เยอะสุด
เพิ่มอีกเถอะครับ
จัดไปหนักๆเลยอ่า
ผมไหว้ล่ะ
เดี๋ยวลงไปถึงข้างล่างเลยพันหกแล้วตอนนี้ พันหกแล้วมีไหมครับมีไหมครับ พันเจ็ดแล้ว
พันเจ็ดนะ
พันแปดโอ้โหไม่ลังเล
พันแปด
พี่ๆเขาไม่ลังเลกันเลยทีเดียวเท่าไหร่ครับ พันเก้าอ่าพันเก้าสองพันแล้ว
พันเก้า
สองพันแล้ว
อ่า
เท่าไหร่ให้เท่าไหร่ดีครับสองพันแล้วตอนนี้
สองพันหนึ่ง
สองพันหนึ่ง สองพันหนึ่ง
มีอีกไหมมีอีกไหมมาเล่นๆเลยมาเล่นๆ
อ่า สองพันหนึ่งถือว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เราไปช่วยน้ำท่วมนะครับถือว่าไปทำบุญด้วยกัน
ครับผม
สองพันสองแล้วสองพันสองนะครับตอนนี้
สองพันสอง
มีใครเยอะกว่านี้ไหมครับ
จะกระโดดเลยก็ได้ครับกระโดดแบบข้ามพัน
สองพันสองแล้วนะครับอ่า สองพันสาม
สองพันสาม
สองพันสามครับหอมอย่างเดียวหอมอย่างเดียวเราอาจจะน้อยไปเราแถมอะไรให้ไหม
สองพันสี่ อ่า เอาให้กอดด้วยหอมด้วย
อ่ะ กอดด้วยหอมด้วยคุ้มมากถือว่าคุ้มมาก สองพันเท่าไหร่นะเมื่อกี้สองพันเท่าไหร่นะ
นี่แทบจะหมดตัวแล้วเนี่ยทั้งกอดทั้งหอม
สองพันสามสองพันสี่สองพันสี่แล้ว
สองพันสี่ครับ
กอดไปหอมไปคิดดูแล้วกันอย่างกับแฟนกัน
อ่า
มีที่นี่ที่สองพันห้าครับ
สองพันห้า
สองพันห้าแล้วนะครับ
มาเรื่อยๆเลย
สองพันหกเออ
สองพันหกครับ
สู้ไหมครับ
สู้ไหมสู้ไหม
สองพันเจ็ดครับ
สองพันเจ็ดครับ
สองพันแปดผมว่าเอามารวมกันดีกว่าทั้งสองพันเจ็ดกับสองพันแปดได้รวมกันเป็นห้าพันกว่าแล้วมาหอมกันมา
เออเอามารวมกันแล้วก็ อ่ะถ้ารวมกันถ้ารวมกันแล้วได้ราคาที่ผมพอใจผมให้หอมสองข้างสองข้างพร้อมกันเลย
เอาไหม เออ เออ
อ่าหมดหมดตัวกันวันนี้แหละ
เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า ตอนนี้เท่าไหร่นะสองพันแปดแล้ว
สองพันแปดนะครับ
มีไหมครับมีไหมครับ
สู้ สู้สู้มาอีกเลย
สองพันแปดแล้วนะความจริงนี่เอามารวมกันคนละห้าร้อยก็ได้สองพันเก้า สองพันเก้าแล้ว
สองพันเก้า
สามนี่สามพันตรงนี้ตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้ก็ชูสามพันตรงนี้เท่าไหร่
สามพันเลย
สามพันหนึ่งสามพันหนึ่ง
สามพันหนึ่ง ผมเริ่มบิวแล้ว
เออ เป็นไงครับสามพันหนึ่งแล้วนะครับ
สามพันหนึ่งก็
ตื่นเต้นแทนนะ
ครับผมผมว่าได้อีกช่วยกันทำบุญครับรายได้ฟื้นฟูโรงเรียนที่น้ำท่วม
สามพันหนึ่งแล้วนะครับ อ่าสามพันสองเพิ่มทีละร้อยสะใจเหรอ
สามพันสอง อ่า
สะใจเหรอทีละร้อยอ่ะอ่า
ทีละร้อยสะใจเหรอ
สามพันสองแล้วครับให้สุดๆไปเลยดีกว่าสูงสุดให้ได้เท่าไหร่บอกกันมาเลยสามพันสามแล้ว
สามพันสอง อ่า
ครับ
เจไดด้วยพี่เจไดด้วย
ฮะ สองคนเลยครับ
สองคนสามพันสาม
สองคนสาม
น้อยไปน้อยไป
เออทำไมค่าตัวเราลดลง
ไหนๆพวกเราเสียตัวทั้งทีให้ให้ให้ผมเถอะ ให้อีกเถอะ
สามพันสามแล้ว สามพันสี่สามพันสี่ครับเริ่มเสียงอ่อยได้ยังไง
สามพันสี่ เออ
วันนี้อีกยาวไกลเริ่มเสียงอ่อยได้ยังไง เท่าไหร่ครับสามพันห้าแล้ว
สามพันห้า
อ่ะ
อ่ะคิดคิด
ยังไงครับยังไงครับ เอาไงครับเอาไงครับสามพันห้านะครับ
มาเริ่มเวลา
ครับสามพันหก สามพันหกแล้วนะครับ
สามพันหก
สามพันเจ็ดครับ
สามพันเจ็ด สี่พัน
สี่พัน สี่พันครับมันต้องอย่างนี้เลยมันต้องอย่างนี้
มา
สี่พันแล้วนะครับ
มีอีกไหมมี
เดี๋ยวผมนับถอยหลังนะ สิบ เก้า แปด เจ็ด สี่พันหนึ่งครับ
สี่พันหนึ่ง
โอเคไหมฮะ สี่พันห้า
สี่พันห้า
สี่พันห้าครับ หก ห้า สี่
เอาเร็ว
สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้นี้สี่
ครับผม
สี่พันห้านะครับ
สี่พันห้านะครับ
เอาเวอร์ชันไหนครับพี่จะให้ลงหรือว่าจะขึ้นมาขึ้นมาดีกว่าจะได้ถ่ายรูปด้วยกันมาขึ้นมาเลย
ครับผม ส่งตัวแทนมาเลยไม่ใช่มากันทั้งหมดนั่นนะ
เออถ้ามากันทั้งหมดผมคิดคนละสี่พันห้า
เรียกว่าพังอ่ะ คือผมพังอ่ะถ้าลง
โอเคไหมถ้าห้าคนสี่คนละสี่พันห้า
ห้าคนเหรอครับ
อ่าคนละสี่พันห้า
โอเคโอเค
ถ้าจะขึ้นมาทั้งหมด สี่พันห้านะครับประมูลได้นะครับสุดยอดมากน้ำใจคนไทยนะครับถือว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะเออช่วยผู้ประสบอุทกภัยนะครับแล้วก็เอาเงินไปช่วยโรงเรียนที่โดนน้ำท่วมด้วยนะครับ
มาเลยครับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ครับ
สี่พันห้าร้อย บาทนะครับระหว่างที่ลงตังกันนะครับเรามาถามน้องปอหน่อยดีกว่าน้องปอ
ครับผม
เป็นผู้ประสบภัยด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่เลยครับบ้านผมอยู่แถวอนุสาวรีย์ก็ไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อถือว่าโอเคนะแล้วเราได้เดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามที่ต่างๆไหม
เดินทางไปช่วย ไปมาเยอะมากครับไปช่วงช่วงที่น้ำท่วมนี่ไปมาเกือบทุกวันคือไปไปตั้งแต่ท่วมที่ต่างจังหวัดตั้งแต่แบบ
อ่าฮะอยุธยา
อุทัยอยุธยาลพบุรีอะไรพวกนี้ครับชัยนาทไปไปมาหมดแล้วก็ในกรุงเทพก็ไปมา
อุทัย ได้เห็นแล้วรู้สึกว่ายังไงบ้าง
ก็มัน มันก็รู้สึกว่าแบบ ลำบากครับคือประเทศไทยเราไม่เคยแบบเกิดอะไรอย่างนี้มาก่อนแล้วคือ
ครับผม ใช่
คือแต่ละคนก็ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อโอ้ยถือว่า เขาขึ้นมาผมจะหอมแล้วล่ะโอเคผมตัดซีนนี้ให้เต็มที่เลยครับ
ต้องมีพิธี
มีกล้องยกขึ้นมาให้หมดนะครับ เดี๋ยวไม่ได้เต็มมือเดี๋ยวผมถือไม้ให้ พร้อม กอดก่อนนี่กอดก่อน ถ้าพร้อมแล้วบอกนะ พร้อมจะหอมแล้วบอกนะ ข้างล่างอิจฉาไหมล่ะ ถือเปิดโอกาสให้เต็มที่ พร้อมนะอ่ะหอมครับนับถอยหลังพร้อมกันห้า สี่ สามสองหนึ่ง ครับผมขอบคุณมากๆนะครับและตอนนี้กลับไปสู่เวทีใหญ่ครับกับพี่มาชาครับ